ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเดือนกันยายน ชาวราศีเมษทุกท่านช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกระยะหนึ่งที่มีการโคจรของดวงดาวต่างๆนั้นมีการโคจรโยกย้ายและมีการ สับเปลี่ยนกันอยู่ในช่วงนี้จึงทำให้ดวงชะตา ของชาวราศีเมษนั้นมีการสับเปลี่ยนกันอีกเช่นเดียวกัน ช่วงนี้จะส่งผลดีให้กับชาวราศีเมษหาเงินหาทองได้มากขึ้นในช่วงนี้ท่านจะมองเห็น หนทางใหม่ๆที่จะหาเงิน ได้มากกว่าในช่วงก่อนนั้น ช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองการดำรงชีวิตของท่านหรือการครองเรือนนั้นก็รู้สึกว่าจะไม่ติดขัดอะไรทั้งนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นดีชาวราศีเมษช่วงนี้จะมีอีกระยะหนึ่งที่ท่านจะต้องออกไปสังคม หรือว่าไปติดต่อในเรื่องการงานในช่วงนี้บ่อยครั้ง บางทีบางท่านนั้นอาจจะต้องรับผิดชอบด้วยตัวของท่านเอง จึงทำให้ช่วงนี้ท่านไม่ค่อยมีเวลาได้พักผ่อนเท่าไหร่นักในเรื่องของการงาน ก็รู้สึกว่าจะมีงานเข้ามาอยู่เรื่อยๆการทำงานนั้นก็ถือว่าเป็นงานที่หนักบ้างเบาบ้างและแต่จะขึ้นอยู่กับการงาน ไม่ว่าท่านจะทำงานแบบไหนท่านไม่เคยย่อท้อ ท่านเป็นคนที่มีอุปนิสัยใจคอที่ชอบลุยงานอยู่แล้วงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำจะมีความสำเร็จอยู่เสมอ และจะมีความสุขกับการทำงานของท่าน ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือจะเป็นงานเบาชาวราศีเมษ ภายในช่วงของเดือนนี้เป็นช่วงที่ในด้านการเงินของท่านก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะหาเงินได้แคล่วคล่องว่องไวและจะมีเงินหมุนเวียน เข้ามาหาท่านที่เรียกว่าไม่ขาดสาย บางท่านได้จับเงินหมื่นหรืออาจจะได้จับเงินแสนก็ได้ ช่วงนี้ก็ถือว่าดวงดีมากๆบางทีบางครั้ง ท่านทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค้าขายหรือจะทำธุรกิจอะไรท่านจะมีกำไรอย่างที่เรียกว่าไม่เคยคิดมาก่อนการทำงานหรือการเข้าหุ้นส่วนกับใคร ในช่วงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรท่านจะมีกำไร และจะมีเงินปันผลที่ดีเข้ามาหาท่านอีกช่องทางหนึ่งบางท่านนั้นชอบการค้าขายในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีโอกาสที่จะได้ไฟฟ้าจับเงินทองชาวราศีเมษช่วงนี้บางท่าน อาจจะออกไปรับจ้างเขาทั่วไปก็จะมีงานเข้าหาท่านตลอดโดยรวมแล้วในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ท่าน ทำมีเรียกว่าไม่ขาดมือในช่วงนี้ท่านยิ่งขยัน ท่านยิ่งทำท่านก็ยิ่งมีเงินเข้ามาหาท่านเรียกว่าเงินทองในช่วงนี้ท่านไม่เดือดร้อนบางท่านนั้นถึงกับไปทำงานต่างประเทศก็มีหรือบางทีบางท่านนั้น ออกไปทำงานนอกสถานที่จึงทำให้ดวงชะตาของท่านในช่วงนี้มีเงินมีทองเข้ามาหาท่านอยู่เสมอบางทีบางท่านนั้นอาจจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยมากกว่าในเดือนที่แล้วช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีเมษอยู่ในช่วงของเดือนกันยายน จะประสบกับความสำเร็จหลายๆด้านในเรื่องของการงานการเงิน การงานถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของรับราชการในช่วงนี้ก็ถือว่าจะเป็นโอกาส ที่ดีสำหรับท่านท่านจะได้เป็นใหญ่เป็นโตอาจจะได้เป็นเจ้าคนนายคนอีกก็ได้ ในช่วงนี้ถือว่าการงานมีเจ้านายคอยสนับสนุนท่าน บางสิ่งบางอย่างถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนตัวของท่าน ท่านก็จะทำได้ดีจะมีผลงานที่เรียกว่าเชิดชูทำให้ตัวของท่านนั้นมีชื่อมีเสียงได้ อีกต่างหากในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องการงานนั้นท่านไปได้ดี ท่านมีงานทำอยู่ตลอดงานของท่านก็จะเป็นงานที่โดดเด่น ใครเห็นใครก็ชอบใครเห็นใครก็นิยมชมชอบกันอยู่เสมอ ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น กับชาวราศีเมษการเงินอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีรายรับ เข้ามาหาท่านทุกช่องทางไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง อยู่เสมอสรุปในเรื่องของการงานกับ การเงินนั้นท่านจะไม่เดือดร้อนในช่วงนี้ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ที่จะมีดาวต่างๆมีการโคจรโยกย้าย จึงทำให้ดวงชะตาของชาวราศีเมษประสบกับความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงของเดือนกันยายนนี้ ต่อมาถึงเดือนตุลาคมก็ดีช่วงของวันที่ 6 ที่มีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีตุลจึงทำให้ดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้นก็ประสบกับความสำเร็จอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้ท่านจะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็มีรายได้เข้ามาทั้งนั้นไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรเข้าหุ้นเข้าส่วนกับใครหรือว่าท่านจะทำการค้าขายหรือว่าท่านจะลงทุนลงแรง อะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของการงานก็ถือว่าสุดยอด งานทุกสิ่งทุกอย่างจะดำเนินไปได้ด้วยดีท่านจะมีลูกน้องและจะมีบริวารอีกมากมายช่วยกันทำมาหากินในช่วงนี้ก็รู้สึกว่าท่านจะไม่เดือดร้อนในเรื่องของการงานการเงินอีกเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าท่านเดือดร้อนในเรื่องของการเงินการทองท่านเอ่ยปากขอร้องกับใครก็ได้ในช่วงนี้เขาจะให้การสนับสนุนท่านอีกต่างหากในช่วงนี้ก็ถือว่าการงานของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรจะทำอะไรจะเป็นผลดีทั้งนั้นการครองเรือนนั้นก็จะมีความสุขความเจริญท่านจะนำครอบครัวของท่านนั้นไปสู่ความ ที่เรียกว่าเจริญรุ่งเรืองและมีความอดทนในเรื่องการทำมาหากิน ไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบาท่านก็ทำได้หมดทั้งนั้นในเรื่องการงานนั้น ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับส่วนตัวของท่านจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานหนักงานเบาจะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านท่านจะมีโอกาสได้ทำอย่างเต็มที่ในเรื่องของการงานการเงินก็ดีจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอย่างเรียกว่าไม่ขาดสายเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นจะหลั่งไหลเข้ามาด้วยน้ำพักน้ำแรง ของชาวราศีเมษที่ทำเขาไว้ในช่วงนี้ในเรื่องของ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ก็มีบ้างในช่วงของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้ชาวราศีเมษลองดูก็ได้ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าหากว่าท่านไปทำบุญทำทานหรือว่าไปเสี่ยงดวง เสี่ยงเสียงสีหรืออะไรก็ลองดูท่านจะมีโชคมีลาภในช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกันบางสิ่งบางอย่าง ท่านอาจจะรวยเกิดขึ้นแบบเรียกว่ากระทันหันก็ถือให้ชาวราศีเมษนั้นลองเสี่ยงดูก็ได้ในช่วงนี้ในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงของเดือนกันยายนนี้ก็รู้สึกว่าท่านไปได้รอดปลอดภัยดีกว่าในช่วงก่อนนั้น ในช่วงก่อนที่ท่านเคยผ่านมานั้นก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไรดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่เรียกว่าย่ำแย่มาตลอดในช่วงก่อนนั้นจะหยิบจับอะไรก็มีคนขัดขวางหรือทำงานอีกเช่นเดียวกันจะไม่มีความ ที่เรียกว่ามีความสนุกหรือว่ามีความสนานเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราผ่านมาได้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของชาวราศีเมษต่อจากนี้ไปท่านจะทำงานแบบสนุกสนานมีความคลึกครื้นมีความเบิกบานสำราญใจ ต่อไปในช่วงนี้ เรามาดูย้อนหลังในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงก่อนนั้นท่านจะไม่ค่อยมีเงินมีทอง ท่านจะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ขาดมือในช่วงก่อนนั้นบางทีบางครั้งท่านต้องไปขอหยิบขอยืมกับคนอื่นมาต่อทุนต่อรอนในช่วงนี้ แต่ต่อจากนี้ไปดวงของท่านจะกลับฟื้นคืนขึ้นมาด้วยดวงชะตาของท่านนั้นมีความสดใส ท่านจะทำอะไรจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความดีมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ด้วยบุญบารมีเก่าที่นำพาดวงชะตาของท่านนั้นให้มีความสดใสขึ้นไปอีกในช่วงนี้เรียกว่าการทำมาหากินของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดการเงินการทองก็ถือว่าดีมั่งมีเงินทองชาวราศีเมษจะประสบกับความสำเร็จต่างๆนานาถ้าหากว่าท่านใดที่มีคู่ครองอยู่แล้วในช่วงนี้ก็จะมีบุตรมีธิดาเกิดขึ้นกับตัวท่านก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกอย่างหนึ่งการทำมาหากินหรือว่าการครองเรือนนั้นก็มีความสุขดีท่านจะทำอะไรก็จะเป็นผลดีมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันและมีความ ผูกสัมพันธ์หรือว่าให้ความคิดเห็นไม่ว่าท่านจะริเริ่มอะไรเกิดขึ้นก็มีคนคอยที่ปรึกษากันได้ กับเขาในช่วงนี้ในเรื่องของการทำมาหากินบางทีบางครั้งนั้นอาจจะมีการโต้แย้งกันได้แต่ก็ไม่มีเรื่องมีราวอะไรเพราะว่าต่างคนต่างก็เข้าใจกันได้ในช่วงนี้ชาวราศีเมษจะทำอะไรท่านรีบทำได้เลย ท่านจะมีโอกาสที่ดีจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงของเดือนกันยาต่อมาพอเข้าสู่ในเดือนตุลาอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านก็ยังอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินก็จะมีการ โดดเด่นฟู่เฟืองหรือว่ามีความ โดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดท่านจะหยิบจับอะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านมุ่งมา่และปรารถนาเงินทุกบาททุกสตางค์ในช่วงนี้ที่ท่านได้มาก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่านการทำมาหากินของชาวราศีเมษในช่วงของเดือนตุลานั้นจะประสบกับความสำเร็จหลายๆอย่างแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้างในช่วงของเดือนตุลาคมอาจจะมีการที่เรียกว่าต้องระวัง อีกหลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องของครอบครัวของเราในช่วงปลายปลายเดือนของเดือนตุลาคม ให้ท่านระวังอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ เพราะในเรื่องของการงานอาจจะไม่ตกลงหรืออาจจะไม่ลงตัวกัน เราอาจจะทะเลาะกันได้ กับครอบครัวของเราในเรื่องของคนบ้านชิดติดกันอันนี้อีกเช่นเดียวกันในเรื่องการเข้าออกหรือว่าการที่เรียกว่าเราอยู่ติดกันอาจจะไม่ค่อยดี เท่าไรอาจจะมีการละหองละแหงในเรื่องที่เรื่องทางอันนี้ท่านระวังเอาไว้จะเป็นการดี พอถึงเดือนตุลาในช่วงของวันที่ 17 นั้นดวงดาวพระอาทิตย์จะเข้าสู่ในราศีตุลอันนี้จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาดีเหมือนเดิมการทำมาหากินก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองและจะมีความโดดเด่นอีกเช่นเดียวกัน ก็ขอให้ท่านที่ฟังคลิปของเราจงใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟัง เมื่อฟังกันแล้วเห็นดีก็กดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่เราจะได้มาลงให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไป เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดี